กลับมาแกะกล่องตัวหูฟัง แบบ In-ear แบบมีสาย Type-C ของ Xiaomi นะครับ Xiaomi Type-C Earphone นะครับตัวนี้ ช่วงแคมเปญนะครับ ราคาก็ ถูกนะครับตัวนี้ หลายคนก็อาจจะเคยใช้งานนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็ อยากดูนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ In-ear นะครับ ใช้สาย Type-C นะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ แล้วก็มี จุกหูฟังแต่มาอีก2คู่นะครับ คู่มือขนาดเล็กนะครับ ก็ตัวหูฟังก็อยู่ในซองตัวนี้นะครับ ก็เป็นหูฟังแบบ Type-C นะครับ In-ear นะครับ มีจุกหูฟังไว้อยู่แล้ว1คู่นะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับ ใช้งานกับ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่า ตัวแท็บเล็ตนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้กับตัว มือถือดูนะครับ เราจะลองใช้งานกับมือถือ Xiaomi 15T Pro นะครับ เดี๋ยวเราเปิด วิดีโอดูนะครับ ต่อได้เลยนะครับ เนื่องจาก เป็น Type-C อยู่แล้วนะครับ นะครับ เมื่อเสียบสายก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ เล่นเสียงผ่าน USB นะครับ ให้เราแตะตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ การปรับแต่งต่างๆนะครับ ก็สามารถ ปรับตั้งค่าได้นะครับ เปิดสวิตช์เสียงสมจริงได้นะครับ ปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูนะครับ นะครับ เสียงก็ออก ปกตินะครับ ใช้งานได้โอเคเลยนะครับ ลดเสียงได้นะครับ เพิ่มเสียงได้ กดหยุดได้ กดที่เล่น กดเล่นต่อได้ กด เพลย์ตัดไปได้นะครับ กดตัดไปได้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เสียงก็โอเคนะครับ สำหรับใครที่กำลังสนใจก็ลองดูเป็นตัวเลือกได้นะครับ หูฟัง แบบ In-ear แบบมีสายของ Xiaomi Type-C นะครับ ราคาไม่แพงด้วยครับตัวนี้